ตอนที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ในตอนที่เจียงหัวกำลังจะทิ้งค้อน เสียงหนึ่งมาจากข้างๆเขา หนึ่งร้อยล้าน การเคลื่อนไหวของเจียงหัวหยุดนิ่ง เขาคิดว่าเขาได้ยินผิดคนรอบข้างก็คิดว่าพวกเขาได้ยินผิดไป จากนั้นทุกคนก็มองไปยังทิศทางที่เสียงมาจากเมื่อกี้ ในที่สุดทุกคนก็เห็นว่าเป็น Jiang Feng ที่เรียกราคาหนึ่งร้อยล้านในตอนนี้ เป็นผู้ประกอบการในท้องถิ่นที่เพิ่งใช้เงินหนึ่งร้อยล้านเพื่อซื้อสร้อยคอมูลค่าเพียงล้านดอลลาร์ ตอนนี้ทรราชในท้องถิ่นไปไกลเกินไป เขาใช้เงินหนึ่งร้อยล้านหยวนเพื่อซื้อขยะชิ้นหนึ่งที่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร เจียงหัวยิ้มมองไปที่ Jiang Feng และพูดว่า เจียงเซี่ยเวียวดูเหมือนว่าเมื่อฉันแนะนำสิ่งนี้เมื่อครู่นี้คุณจะเสียสมาธิสิ่งนี้ไร้ค่าและไม่มีอะไรแปลกเกี่ยวกับมันยกเว้นน้ำหนักหนึ่งร้อยล้าน ไม่สิ มันคุ้มแล้ว Jiang Feng ยิ้มและพูดว่า ท่านอาจารย์ Jiang ท่านลืมสิ่งที่ข้าพูดกับท่านในวันนี้แล้วหรือ เงินหาซื้อได้ยากข้ายินดีคืนนี้เป็นการประมูลเพื่อการกุศล พวกคุณทุกคนถ้าคุณเต็มใจให้สิ่งที่มีมูลค่านับสิบล้านกับเพื่อนของฉันฟรีฟรีอาจารย์ Jiang จะไม่อนุญาตให้ฉันใช้เงินเล็กน้อยและทำความดี ฮ่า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 จู่จู่เจียงหัวก็หัวเราะตกลง เพื่อนตัวน้อย Jiang นั่นเอง มนุษย์มากฉันมันขี้งกถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น หนึ่งร้อยล้านมีราคาเพิ่มขึ้นหรือไม่หลังจากมองไปรอบๆอาจารย์ Jiang ลดค้อนลงโดยตรง ตกลง Jiang เพื่อนตัวน้อยไปที่เวทีและรับของของคุณ อาจารย์ Jiang ยิ้มและโบกมือให้ Jiang Feng Jiang Feng ก้าวขึ้นไปบนเวทีและรูดบัตรของเขา เมื่อเขาหยิบลูกปัดสีขาวมือของเขาค่อนข้างหนักเจียงเสี่ยวหยูมานี่สิ ถ้าเธอไม่ว่าอะไรมาถ่ายรูปกับฉันกับชายชราสิคืนนี้ดาราการกุศลฉันต้องให้รางวัลกับเธอ เจียงหัวยิ้มและยื่นใบรับรองให้เจียงเฟอ งอ Jiang Feng ยิ้มและถ่ายรูปหมู่กับเจียงหัว งานเลี้ยงดำเนินต่อไปทุกคนยังคงพูดถึงหัวข้อที่พวกเขาพูดไม่จบก่อนหน้านี้ และ Jiang Feng ก็ถูกเจียงหัวแยกออกไปเช่นกันเจียงเซี่ยเวียวคุณบอกฉันได้ไหมว่าทำไมคุณถึงยิงลูกปัดนี้ เจียงหัวเป็นคนดีถ้า Jiang Feng ใช้เงินหนึ่งร้อยล้านเพื่อซื้อสร้อยคอเพื่อให้อิงรองมีความสุขคราวนี้เขาใช้เงินหนึ่งร้อยล้านจะต้องได้เห็นที่มาของลูกปัดสีขาวนี้แล้ว จะต้องมีการกระทำที่ดีบางอย่างและเจียงหัวก็ไม่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เจียงหัวเชื่อว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ Jiang Feng ต้องการใช้เงินเพื่อชดเชยความผิดของเขา ถูกต้องสิ่งนี้ไม่มีค่าในสายตาของเจียงหัวแต่ในสายตาของ Jiang Feng มันไม่มีค่าเลย เมื่อเห็นว่าเจียงหัวถามตัวเอง Jiang Feng ก็ยิ้มและพูดว่าที่จริงฉันไม่รู้ที่มาของลูกปัดนี้จริงๆแต่ฉันเคยเห็นลูกปัดที่เกือบจะเหมือนกับลูกปัดนี้มาก่อนนั่นลูกปัดก็คือลูกปัด ลูกปัดสีดำและตรงข้ามกับลูกปัดสีขาวลูกปัดสีดำไม่มีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักคุณหมายความว่าอย่างไรเจียงหัวถามด้วยความสับสนถูกต้อง ลูกปัดนั้นฝืนแรงโน้มถ่วงและสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ หือดวงตาของเจียงหัวเบิกกว้างในทันทีมีเรื่องนั้นด้วยเหรอ อัญญประกาศคู่ใช่ Jiang Feng พยักหน้า ดังนั้นเมื่อฉันเมื่อได้เห็นลูกปัดสีขาวนี้ความประทับใจแรกของฉันคือสิ่งนี้ควรคู่กับลูกปัดสีดำนั้นแต่จะจริงหรือไม่นั้นต้องรอดูกันต่อไปแน่นอนไม่สำคัญว่าพวกเขาจะไม่ใช่คู่ กันฉันบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าคืนนี้ฉันมาที่นี่เพื่อการกุศลด้วยเจียงหัวพยักหน้าตอนนี้ลูกปัดสีดำอยู่ที่ไหนขอดูหน่อยได้ไหม ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นลูกปัดวิเศษดังนั้นฉันจึงไม่อยากรู้อยากเห็นเป็นของปลอมเมื่อได้ยินสิ่งที่เจียงหัวพูดดวงตาของ Jiang Feng ก็ฉายแววเศร้าหมอง ตอนที่ สองพันสองร้อยห้าสิบห้า ลูกปัดสีดำและโครงกระดูกมัมมี่รวมถึงคุณปู่ถูกองค์กรลึกลับพาตัวไป จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข่าว Jiang Feng ส่ายหัวถอนหายใจและพูดว่าตอนนี้ฉันหามันไม่เจอ ดูเหมือนว่าฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้เจียงหัวยิ้มแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักหลังจากพูดคุยกันสักพัก Jiang Feng ได้ถามเจียงหัวเกี่ยวกับความลับของเฟงชุยที่เขาได้เห็นในระหว่างวัน เจียงหัวรู้สึกตกใจที่ Jiang Feng สามารถเข้าใจประเด็นสำคัญของสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วจากนั้นเราก็คุยกันและมีความสุขมากโดยไม่รู้ตัวทั้งสองคุยกันจนจบงานเลี้ยง Jiang Feng ปฏิเสธข้อเสนอของเจียงหัวที่จะส่งรถให้เขาและอิงรองทั้งสองขึ้นแท็กซี่และรีบไปที่โรงแรม อย่างไรก็ตามเมื่อขับไปได้ครึ่งทางมีรถหลายคันบังคับให้แท็กซี่จอดข้างทาง จากนั้นคนกลุ่มหนึ่งกระโดดลงจากรถโดยถือท่อนเหล็กและท่อเหล็กต่างๆไว้ในมือแล้วเริ่มดึงประตูรถแท็กซี่คนขับแท็กซี่แทบช็อกตายเมื่อ Jiang Feng เห็นมันเขารู้ว่าเขากำลังมองหาปัญหา เขาพูดกับหญิงหลงว่าอย่าขยับหลังจากพูดจบ Jiang Feng ก็เตะประตูรถให้เปิดออกประตูรถดีดคนที่ยืนอยู่ข้างนอก Jiang Feng ลงจากรถและเอื้อมมือไปจับไม้เบสบอลที่ตีศีรษะของเขา จากนั้น Jiang Feng ก็ดึงไม้เบสบอลของฝ่ายตรงข้ามจากนั้น Jiang Feng ก็เริ่มฆ่าควอเต้แต่ในเวลาเพียงสามนาทีผู้คนมากกว่าสามสิบคนก็นอนอยู่บนพื้นริมฝีปากของคนขับแท็กซี่สั่นด้วยความตกใจ Jiang Feng ขว้างไม้เบสบอลลงบนพื้นกลับเข้าไปในรถและพูดกับคนขับว่าขับไปขับขับเหรออะอะอะในที่สุดคนขับก็กลับมามีสติเหยียบคันเร่งและออกจากที่นี่ ในระยะไกลทั้งสองมองไปยังทิศทางที่แท็กซี่หายไปด้วยสีหน้าเศร้าหมองคนหนึ่งยิ้มและพูดว่านายน้อยหวางฉันพูดถูกไหมคนแบบนี้รับมือยากเพราะคุณจะไม่มีทางรู้ว่าการมีอยู่ของคนแบบนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าคุณต้องการแก้แค้นเพียงร่วมมือกับเราในฐานะตราบใดที่คุณจ่ายเงินเรารับประกันว่าคนที่คุณจะพบล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คุณนึกไม่ถึงมิฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะหากี่คนก็ตามคุณคิดดูสิฝูงปลาซาดี้นอวานหลังค่อมถ้าคุณต้องการจัดการกับวานหลังค่อมจริงๆคุณต้องหากลุ่มฉลามหวงชันโบมองไปที่ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็พยักหน้าและพูดว่าตกลงฉันจะจ่ายคุณมองหาใครบางคนแต่ฉันมีคำขอ นายน้อยหวางพูดถึงมันหลังจากปราบเขาฉันจะจัดการกับเขาเป็นการส่วนตัวฉันจะทำให้เขาทรมานฉันจะให้เขาดูด้วยตาของเขาเองฉันจะอยู่ต่อหน้าเขาเล่นกับผู้หญิงของเขาห่วงชันโบกล่าวอย่างชั่วร้าย ไม่มีปัญหาบนรถแท็กซี่หญิงหลงขมวดคิ้วและมองไปที่ Jiang Feng เมื่อกี้คนพวกนั้นเป็นใครกัน ฮิฮิจะเป็นใครได้อีกนอกจากคุณหวางผู้น่าเบื่อผู้น่าเบื่อแล้วใครจะทำแบบนี้อีกไร้ความหมายหลอก อิงรองขมวดคิ้วคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าไม่ใช่ปัญหาที่จะปล่อยให้เขาสร้างปัญหาแบบนี้ตลอดเวลาหรือ เมื่อมองไปที่อิงรองที่ถูกฆาตกรรม Jiang Feng ยิ้มยิ้มตกลงคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นฆาตกรได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาคุณจะเป็นตัวตลกพายุใหญ่แค่ไหนโปรดบุ๊กมาร์ค ตอนที่ สองพันสองร้อยห้าสิบหก ตอนดึก Jiang Feng ฟังห้องของอิงรองข้างๆและดูเหมือนจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเขาลุกขึ้นอย่างเงียบๆสวมชุดกีฬาที่เคลื่อนไหวได้ง่ายแล้วออกจากห้องไปอย่างเงียบๆเกาะอาคเนย์สมกับเป็นมหานครระดับโลกแม้กลางดึกก็ยังมีชายหญิงจำนวนนับไม่ถ้วนออกท่องราตรีอย่างตื่นตาตื่นใจมีฝูงชนที่คลั่งไคล้ทุกที่ Jiang Feng มาที่บาร์แห่งหนึ่งคนสองคนหยุด Jiang Feng คุณกำลังทำอะไร กำลังมองหาใครบางคน คุณกำลังมองหาใคร คิงเมน ชูเกคิยง บัดซบคุณกำลังมองหาความตาย ทั้งสองตบหน้ากันจากนั้นร่างสองร่างก็บินออกไป Jiang Feng เตะประตูบาร์ออกและเหล่าเมียสมาที่อยู่ข้างในก็ดูเหมือนจะพุ่งเข้ามาหาเขาพร้อมกับเสียงเพลง ประตูทั้งสองบานถูก Jiang Feng เตะออกไป และกระแทกกับพื้นเสียงดังโครมคราม เสียงเพลงหยุดลงทันที ทุกคนมองไปที่ Jiang Feng ฉันกำลังมองหาใครบางคนคิงเมน ชูเกคิยง ถ้าใครรู้จักเขาให้โทรหาเขาและบอกเขาว่าฉันจะรอเขาที่นี่ ถ้าเขาไม่มาฉันจะเห็นบาร์และทุบบาร์ Jiang Feng ยิ้มฟันขาวเรียงเป็นแถว ทันทีที่สิ้นเสียงคนข้างๆเขารีบวิ่งไปพร้อมกับเก้าอี้บูม เสียงของหนักหล่นเสียงเลือดไหลและเสียงของกระดูกหักดังติดต่อกันไปพร้อมกับเสียงร้องไห้คร่ำครวญและเสียงดนตรีในบาร์ก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงเหล่านี้มันเป็นฉากแห่งความโกลาหลจริงๆแต่ภายในสิบนาทีคนหนุ่มสาวที่ตื่นตระหนกก็วิ่งออกจากบาร์และคนที่เหลือซึ่งนอนอยู่บนพื้นก็มาจากพวกชิงเหมินหรือไม่ก็พวกที่ต้องการติดต่อกับพวกชิงเหมินและใช้โอกาสนี้ประนีประนอมกับคิงเมน แต่คราวนี้พวกเขาคำนวณความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ผิดไปเมื่อมองไปที่ฝูงชนที่ร่ำไห้ Jiang Feng ก็พูดอย่างใจเย็นตอนนี้คุณโทรหาชูเกอเซียงได้ไหม อัญญประกาศคู่บอกเขาฉันจะรอเขาห้านาทีถ้าเขาไม่มาในห้านาทีฉันจะจะไปอันต่อไปมันคือบาร์ห้านาทีต่อมา Jiang Feng ลุกขึ้นยืนด้วยรอยยิ้มดูเหมือนว่าคุณจะยุ่งทั้งหมดและฉันยังอุ่นเครื่องไม่พอ หลังจากพูดจบ Jiang Feng ก็เดินออกไปของบาร์ผู้คนตามรายทางต่างก็แตกตื่นถอยห่างไปทั้งสองฝั่งขณะที่ Jiang Feng เดินออกจากบาร์ชายคนหนึ่งก็ยืนอยู่ข้างๆ Jiang Feng ถ้าคุณต้องการพบ brother ชูมากับฉัน Jiang Feng ยิ้มและพูดว่านำทางตามชายคนนั้นไปที่โรงงานร้างในแถบชานเมืองรออยู่ที่นี่เจ้านายจะมาเร็วๆนี้หลังจากที่ชายคนนั้นพูดจบเขาก็กำลังจะเดินเข้าไปในโรงงาน ฉันปล่อยคุณไปหรือเปล่า Jiang Feng พูดอย่างเย็นชาอีกฝ่ายจ้องไปที่ Jiang Feng ภารกิจของฉันสำเร็จแล้วฮิฮิถ้าเจ้านายของคุณไม่มาคุณจะอยู่ที่นี่เพื่อฉัน Jiang Feng พูดอย่างเย็นชา พึ่งคนตัวเล็กอายทำไม ชายคนนั้นตะคอกอย่างเย็นชาจากนั้นไม่สนใจคำขู่ของ Jiang Feng และเดินเข้าไปในโรงงานด้วยตัวเขาเอง Jiang Feng ส่ายหัวของเขาและในชั่วพริบตาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆชายคนนั้นแล้ว คุณดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้างก่อนที่ฉันจะพูดจบฉันรู้สึกเจ็บที่ขาเท่านั้นมีคลิก Jiang Feng ได้หักกระดูกน่องของเขาแล้วอะชายคนนั้นร้องลั่นและล้มลงกับพื้นทั้งร่าง Jiang Feng พูดอย่างเฉยเมยเชื่อฟังไม่ดีกว่าหรือพวกเจ้าเอาแต่เอาจริงเอาจังกับตนเองมากเกินไปข้ารู้สึกเสมอว่าคนดีมีความมั่นใจในตนเองและจะไม่ทำอะไรเจ้า